สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ สำหรับแม่นี้ก็ ท้องใกล้ จะถึงเวลาคลอดแล้วนะครับ ซึ่งก็ มีวิธีการคำนวณ อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ แม่วัวที่ผสมตัวจริง โดยปกติแล้วถ้าเราผสมตัวจริงเนี่ย ทางหมอหรือคนที่มาผสมให้จะไม่บอกวันคลอดนะครับ นอกจากว่าเราผสมเทียม ก็จะมีใบบอกนะครับว่าวันผสมวันที่เท่าไหร่ วันคลอดวันออกลูกวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับหลายๆท่านก็คงจะ ผสม ตัวนะครับผสมตัวก็จะไม่มีการบอกกันนะครับว่า จะ คลอดวันไหน คน เจ้าของวัวจะต้อง เฝ้าระวังกันเองนะครับแต่ว่าบางเจ้าเขาก็จะบอกเหมือนกันนะครับแต่บางเจ้าที่เอาพ่อพันธุ์มาผสมเนี่ยเขาก็จะไม่บอกนะครับ ทีนี้ก็ มีวิธีเหมือนกันนะครับว่า เราสามารถนับวันคลอดให้กับแม่วัว ของเราได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการนับอย่างไรนะครับ เราก็มาดูเลยนะครับสำหรับแม่วัวตัวนี้ก็ ผสมวันที่ 24 นะครับเดือนมกราคมนะครับ ปี 2564 หรือว่าปี 2021 นะครับ สำหรับสูตรนะครับในการคำนวณหาวันคลอดของแม่วัวนะครับ ก็คือวันที่ผสมเนี่ยก็ให้บวก 8 เข้าไปนะครับ ส่วนเดือนที่ผสมนะครับก็ให้ลบ3นะครับ ส่วนปีก็ขึ้นอยู่ว่า บวกลบไปแล้ว บวกวันลบเดือนไปแล้วจะอยู่ปีเดียวกันหรือว่า อยู่คนละปีนะครับก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างแม่วัวตัวนี้นะครับ วันที่ผสมนะครับก็คือวันที่ 24 นะครับ บวก 8 เข้าไปก็ตกวันที่ 1 นะครับเพราะว่า เดือนที่ผสมก็คือเดือนมกรามี 31 วันนะครับ ส่วนเดือนนะครับก็ผสมเดือนมกราคมนะครับลบ3ก็จะตกไปที่ เดือน 11 นะครับก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับ ส่วนปีก็ปีเดียวกันนะครับ สำหรับแม่วัวตัวนี้ก็ได้วันกำหนดคลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือวันที่ 1 เดือน 11 ปี 2564 หรือว่าปี 2021 นะครับสำหรับแม่ขาว ตัวนี้นะครับ หมายเหตุนะครับ กำหนดคลอดอาจจะคลาดเคลื่อนก่อนหรือหลังประมาณ 10 วันนะครับ แต่ว่าบางตัวก็อาจจะมากกว่านั้น ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ขึ้นอยู่กับ แต่แม่วัวแต่ละตัวนะครับอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับบางตัวก็คลอดเร็วกว่ากำหนดบางตัวก็คลอดช้ากว่ากำหนดบางตัวก็คลอดในวันที่กำหนด ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ สำหรับคนเลี้ยงวัวนะครับ ว่าแม่วัวของเราจะคลอดวันไหนนะครับ เมื่อรู้วันที่กำหนดคลอดแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเราจะต้องมาดูนะครับก็คือบริเวณเต้านมของแม่วัวนะครับ ว่าเริ่มตึงหรือยังนะครับ แล้วก็บริเวณข้างๆกับโคนหางนะครับ เริ่มตกหรือยังนะครับบริเวณสะโพก ข้างๆโคนหางนะครับว่าเริ่มตกหรือยัง ถ้าตก ค่อนข้างเยอะ ก็แสดงว่าใกล้จะคลอดแล้วหรือว่าไม่กี่วันก็จะคลอดนะครับแล้วก็ที่อวัยวะ เพศของ แม่วัวนะครับก็จะมีการขยายมากขึ้นนะครับ แล้วก็มี น้ำหล่อลื่น ออกมา ค่อนข้างตลอดนะครับก็เป็นการ บ่งบอกว่าแม่วัวของเราใกล้จะคลอดแล้วนะครับ สำหรับแม่ตัวนี้ก็ เลยกำหนดมาแล้วนะครับ ก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะคลอดวันไหนนะครับ กำหนดของเขาก็คือวันที่1ตอนนี้ก็เลยมาแล้วนะครับเลยวันที่1มาแล้ว ก็เฝ้าดูต่อไปนะครับว่า เขาจะ คลอด ลูกวัวตัวน้อยๆให้เรา ได้ ชื่นชม วันไหนนะครับ ก็ใจจดใจจ่ออยู่พอสมควรนะครับ ครับช่วงนี้ก็ เป็นช่วง เก็บเกี่ยวนะครับ เป็นอยู่ในช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะมีฟางใหม่มาให้วัวกินนะครับ แต่สำหรับฟางที่ยังเปียก หลังจาก เกี่ยวข้าวเสร็จก็ฟางยังเปียกก็วัวจะไม่ค่อยชอบกินนะครับ สู้ฟางที่เอามาตากให้แห้งแล้วเอามาให้กินเนี่ยจะวัวจะกินดีกว่านะครับ สำหรับวัวคอกผมคอกอื่นไม่แน่ใจนะครับ ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรว่าทำไมวัวไม่ค่อยชอบ กินฟาง แห้งๆฟางเปียก หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็ ฟางยังสดอยู่นะครับไม่ใช่ฟางเปียกเป็นฟางสด วัวจะไม่ค่อยชอบกินนะครับวัวจะชอบ กินแบบฟางแห้งๆโดยการเอาไปตากให้แห้งก่อน แล้วก็เอามาให้วัวกิน ถ้าแบบนี้เขาก็จะกินอยู่ ที่อื่นไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่คอกผมเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนเช้าก็ ช่วงนี้ไม่ค่อย ได้ไปตัดหญ้ามาให้วัวกินนะครับช่วงเช้าก็จะให้ ข้าวโพดสับ ให้ข้าวโพดสับ ช่วงเย็นก็ให้ข้าวโพดสับ เพื่อ ให้วัวกินนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาไปตัดหญ้าให้วัวกินนะครับช่วงกลางวันก็กินฟาง สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ